เสียชีวิตอย่างสงบ พนม นพพร นักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลง ลาสาวแม่กลอง อดีตนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวเศร้าในวงการเพลงลูกทุ่งพนม นพพร นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของบทเพลง ลาสาวแม่กลอง และอดีตนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ได้เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีหลังป่วยเส้นเลือดในสมองแตกมานาน ทั้งนี้พนม นพพรมีเพลงที่ดังมากมายทั้งเช่นฮักสาวขอนแก่น ลาสาวแม่กลอง ใต้เงาโศก หนุนขอนต่างแขน และยังเป็นนักจัดรายการวิทยุผู้สร้างภาพยนตร์ที่โด่งดังในอดีตอีกด้วย สำหรับประวัติของพนม นพพรมีชื่อจริงว่า ชาตรีชินวุฒิ เกิดที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีในครอบครัวที่มีฐานะครอบครัวมีที่นาไว้ให้เช่าและมีร้านกาแฟจบการศึกษาชั้นมัธยมหกโรงเรียนพัฒนศิลป์ที่จังหวัดชลบุรีและไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งแม้ว่าพ่อแม่อยากให้รับราชการ เขาตระเวนประกวดตามเวทีประกวดมาบ้างแต่ปรากฏว่าไม่เคยชนะต่อมาวงดนตรีเทียนชัยสมยาประเสริฐมาเปิดการแสดงจังหวัดชลบุรีเข้าประกวดร้องเพลงด้วยพนมเป็นผู้ที่ได้รับชนะจึงมาอยู่ที่บ้านของเทียนชัยสมยาประเสริฐเพื่อฝึกร้องเพลงและร่วมวงดนตรีซึ่งที่นี่เขาได้บันทึกเสียงเพลงแรกใช้ชื่อว่าพนาวัน ลูกเมืองชล พนม นพพรมีเพลงดังคือลาสาวแม่กลองและอยู่กับวงจุฬารัตน์มานานหลายปีจนความนิยมที่มีต่อวงค่อยๆลดครูมงคลอมาตยกุลจึงยุบวง ด้านชินกรไกรลาศเข้าสู่วงการภาพยนตร์ไปก่อนแล้วชวนพนม นพพรไปเป็นตัวประกอบประเภทวิ่งผ่านหน้าฉากซึ่งร่วมแสดงอยู่หลายเรื่องจนได้พอมีบทบาทบ้างในภาพยนตร์ ขณะเดียวกันเมื่อภาพยนตร์ดังเพลงที่เขาร้องประกอบภาพยนตร์ก็ดังตามไปด้วยจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจตั้งวงดนตรีพนม นพพรออกเดินสายแสดงดนตรีร่วมกับงานด้านการแสดงไปด้วยวงพนม นพพรเดินสายอยู่ ห้า หก ปีก็ยุบวง ทั้งนี้พนม นพพรเรียนรู้การแสดงการเขียนบทการตัดต่อก็ลองสร้างภาพยนตร์เรื่องแรกจับกังที่มีสรพงษ์ชาตรีนำแสดงประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามได้ทั้งเงินและกล่องสมความตั้งใจจากนั้นพนม นพพรหลังประสบความสำเร็จในแวดวงภาพยนตร์ก่อนที่หันมาจับธุรกิจโทรทัศน์โดยการเปิดบริษัทนพพรโปรโมชั่นเพื่อซื้อรายการโทรทัศน์เพื่อนำมาให้เช่าเวลาเปิดเพลงของค่ายต่างๆและเรื่องนี้ก็เป็นสาเหตุให้เขาต้องเปิดค่ายเพลง เอ ไอ ดี และนพพรซิลเวอร์โกลตามมา โดยค่ายเพลงนพพรซิลเวอร์โกลมีนักร้องอยู่ในสังกัดกว่า ยี่สิบ คนเช่นอัศวินสีทอง สาลี่คณิษฐา แมงปอชลธิชา ออนอรดีและอื่นๆ นอกจากนี้ยังได้ผลิตละครโทรทัศน์โดยมีผลงานออกอากาศทางช่องเจ็ด